สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เราก็มายืนยันนะครับว่าแนวทางของการเคลื่อนที่ของราคาหรือ Life Cycle ของ อ่า Price Pattern นะครับ ในสไตล์เราก็คือต่ำสุดก็ขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด ถ้าเขาไม่ sideway ออกด้านข้างเพื่อจะเปลี่ยนทิศทางนะครับ อันนี้เราก็มาเกริ่นนำถึงแนวโน้มของราคาว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ เรายกตัวอย่างนะครับ เข้าเรื่องเดิมนะครับ ก็คือเมื่อราคานะครับ เมื่อราคาเทียบกับผันกับเวลานะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ linear regression สูงสุดและกรอบ linear regression ต่ำสุด มันจะเป็นไปตามทิศทางของเทรนของเทรนในการเคลื่อนที่ของราคานะครับ เมื่อราคาต่ำสุดมันจะขึ้นไปสูงสุดอัตโนมัติ แล้วก็จะลงมาต่ำสุดอัตโนมัติ แล้วก็จะกลับขึ้นไปสูงสุดอัตโนมัติ เป็นอย่างนี้เป็น infinity ไปทางขวามือนะครับ ท่านก็จะดูนะครับ จะเห็นจากสูงสุดลงมาต่ำสุด แล้วก็จากต่ำสุดก็จะไปที่จุดสูงสุด ทีนี้ <coughs> ตรงนี้ก็จะพิจารณาดูว่า ถ้าเขา sideway หรือ sideway up ขึ้นไปนี่มันจะเปลี่ยนเทรนแต่ถ้าเกิดเขาไม่สามารถที่จะตรงไปได้นะครับ ในสัปดาห์ถัดมานี้ เขาจะย่อตัวลงมาที่ตรงนี้ เราต้องดูอ่านเกมตรงนี้เอาไว้ก่อนนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ volume เริ่มออกเริ่มไม่เข้านะครับ และทีนี้ถ้าเกิดว่ามันจะย่อตัวลงมาตัว อาร์ เอส ไอ ก็จะโค้งลง ถ้าเกิดเขาจะย่อลงมานะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็จะโค้งลงมา เพราะฉะนั้นมันก็ดูถ้าดูตรงนี้มันก็ดูเหมือนว่ามันจะคงจะ sideway ขึ้นไป ราคาก็จะ sideway ขึ้นไป อันนี้เราดูแนวโน้มเพื่อวางแผนว่าเราจะได้ปรับตัวได้ทันนะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์ใดๆนะครับ เราก็ดูจังหวะของ โอ บี วี นะครับ ถ้าเขาจะย่อตัวลงมานี่ราคามันลงแน่นอนนะครับ แต่ถ้าตอนนี้มันยังคง sideway up ขึ้นไป ราคาก็ดูเหมือนว่าจะ sideway ออกด้านข้างนะครับ sideway ไปด้านข้างเพื่ออะไรเปลี่ยนเทรนนะครับ ตอนนี้มัน trend sideway down ถ้ามันยังคง sideway ออกด้านข้างเรามันก็จะเปลี่ยน trend sideway up ขึ้นไป โดยจะกลับทิศทางของตัวกรอบ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการพิสูจน์ว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนเทรนได้หรือเปล่านะครับ หลังจากที่เขาต่ำสุดขึ้นมาสูงสุดที่กรอบ linear regression ฝั่งตรงข้ามนะครับ ทีนี้ก็ต้องรอดูต้องลุ้นว่าจังหวะมันจะ sideway ขึ้นไป หรือมันจะ sideway down มัน sideway down มันจะทำ new low ใหม่นะครับ เพราะว่ามี new low นะครับ ตามกฎทฤษฎีดาวนะครับ เมื่อมี new low จะต้องมี new low ใหม่ ก็รอลุ้นต่อไปถ้าราคาของมันอาจจะมีโอกาสที่จะทำลงไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ คือถ้ามันจะลงไปมันจะลงไปแบบนี้เมื่อถึงจังหวะของมันนะครับ อันนี้เราไม่ได้ให้ท่านกลัวหรืออะไร แต่ว่าให้เรารู้ว่าจังหวะมันมีโอกาสจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้อง rebalance พอร์ตของเราให้ดีนะครับ พอร์ตของการที่เราจะทำกำไรนะครับ ยังไงซะก็ต้องเตรียมตัวนะครับ จังหวะของมันในการเคลื่อนที่ของราคาของเซ็ตนะครับ เมื่อรู้ราคาเซ็ตแล้วนะครับ เราก็มาดูที่แนวโน้มนะครับ ทั่วไปของนักลงทุนที่เข้ามาเก็งกำไรนะครับ โดยที่นะครับดูจาก most active value นะครับว่าตัวไหนนั้นมีโอกาสมากสุดและตัวไหนนั้นจะเข้าได้หรือเป็นอ่าเป็นอย่างไรต่อไป เราก็ค่อยไล่ดูกันนะครับ โดยตัวแรกนะครับเราจะใช้ top ห้า นะครับก็คือ ห้า ตัวแรกนะครับ ตัวแรกวันนี้ก็คือ BDMS นะครับ โดยมี value ที่ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสองจุดเก้าแปด million นะครับ แล้วก็มี volume ที่ สี่หมื่น อ่า สี่หมื่น เอา สี่สิบเอ็ดจุดแปดแปด million แล้วกันนะครับ โดยมีการเปลี่ยนแปลงที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าสอง เอช สองห้า นะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับสำหรับ BDMS นะครับ ก็เป็นจังหวะของอ่า Healthcare นะครับ ไปดู สาม เดือนที่ผ่านมาบวกไป ศูนย์จุดสามเก้า จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไป สามจุดแปดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป ห้าจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี พี อี สามสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ มี yield อยู่ สองจุดสองสี่ แล้วก็มี อี พี เอส กำไรสุทธิอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหก แล้วก็มีการปันผลที่ ศูนย์จุดสามห้า นะครับของ BDMS นะครับ ไปดูจังหวะแนวโน้มของ BDMS นะครับ ดูเหมือนว่าพยายามที่จะพุ่งตัวขึ้นไป ชนแนวต้านสำคัญก็คือ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดสี่ นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับ ซึ่งถ้าเราดูแนวโน้มจังหวะของเขาก็จะขึ้นพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ จะ sideway ขึ้นไป เนื่องจากว่า volume เข้านะครับที่ สี่สิบเอ็ดจุดแปดแปด million RSI ยังคง sideway ขึ้นไปที่ overbought คือใกล้ๆ เจ็ดสิบ นะครับ ไปที่ หกสิบเก้าจุดแปดห้า และ MACD ยังคง sideway ขึ้นไป ยืนเหนือเส้น zero นะครับ แล้วก็ Sentiment ของ Oscilloscope ยังเป็น Sentiment ในการซื้อนะครับแล้วก็ โอ บี วี ยืนยันว่ายังคงเป็นขาขึ้นนะครับ โดยมี volume เข้ามา แล้วก็มีแรง sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้น BDMS ตอนนี้ก็เหมือนกับย่อตัวเพื่อรอพุ่งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นการขายหลอกล่อนะครับ ให้แมงเม่าดูเหมือนว่าอาจจะเป็นแมงเม่าแต่จริงๆแล้วราคามันจะพุ่งขึ้นทะลุขึ้นไปที่เส้น สองร้อย วันนะครับ เมื่อพุ่งขึ้นไปที่เส้น สองร้อย วันเพื่อ sideway นะครับ เพื่อทำราคาทำกำไรต่อไปนะครับ ถามว่าตัวนี้ยังคงมีกำไรต่อไปใช่ไหม ก็ตอบว่าใช่นะครับ ต้องเข้าเก็งกำไรเอาไว้ก่อนนะครับ ก็ราคาปัจจุบันก็คือ ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าท่านจะเชื่อหรือว่าท่านจะรอดูจังหวะถัดๆไป แล้วเขาก็อาจจะพุ่งเลยขึ้นไปนะครับที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ ไปดูนะครับว่ามีโอกาสอย่างไรใน Time Frame Week นะครับ Time Frame Week ก็บอกว่าราคาจะกลับขึ้นไปที่ สามสิบสอง บาท สามสิบสาม บาทนะครับ นี่แหละทำทำไมเราถึงว่ามันมีโอกาสที่ดีกลับขึ้นไป เพราะดูจากการเคลื่อนที่ของราคาหรือ Life Cycle ของเขาก็คือ เมื่อสูงสุดนะครับ เมื่อสูงสุดก็ลงมาต่ำสุดนะครับ ก็ลงมาต่ำสุด เมื่อต่ำสุดเสร็จก็จะ sideway กลับขึ้นไปสูงสุด ซึ่งเป็นจังหวะที่จะทำกำไร โอกาสที่จะ sideway ขึ้นไป ตอนนี้ราคาอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ จังหวะถัดไปก็จะทำกำไรไปที่จุดสูงสุด นี่คือจังหวะที่ทำกำไรของของ BDMS นะครับ ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปตามจังหวะ RSI นะครับ แล้ว MACD นะครับ แล้วก็ โอ บี วี ที่ sideway ขึ้นไป ก็เราดูง่ายๆแค่นี้นะครับในการเคลื่อนตัวขึ้นขึ้นไปของราคานะครับ โดย Time Frame Week เป็นตัวยืนยันนะครับ นั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ท่านต้องลองพิจารณาแล้วดูว่ามีความเป็นไปได้จริงอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบ นั้นแน่นอนหรือเปล่านะครับ ก็ลองพิจารณาเยอะๆนะครับ เดี๋ยวท่านจะบอกว่าเอ๊ะพูดไปไม่น่าเชื่อนะครับ แต่ว่าท่านต้องดูแล้วก็ต้องค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับว่ามันมีโอกาสเป็นไปอย่างที่เราเล่าให้ท่านฟังหรือเปล่านะครับ ถัดมาตัวที่ สอง ก็คือ SCC นะครับ ตัวนี้ปูนใหญ่นะครับ SCC ตอนนี้ราคาก็ย่อลงมา แล้วก็เป็นแนวรับอยู่ที่ สามร้อยสอง บาทนะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไปตั้ง หก บาท ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ราคาเซ็ตนั้นบวกขึ้นไปนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาเขาลบไป ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาบวกไป สามจุดสี่สอง แล้วก็เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สองจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ พี อี ที่ สิบสาม บาทนะครับ สิบสาม เท่านะครับ ขออภัยนะครับ แล้วก็มี yield ที่ ยี่สิบ สองจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วก็มี อี พี เอส ที่ ยี่สิบสองจุดห้าสี่ นะครับ มี อี พี เอส ที่ สองจุดห้าศูนย์ นะครับ ในราคา สามร้อย กว่าบาท ไปดูจังหวะของเขาในตอนนี้นะครับ จะเป็นจังหวะที่ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็จะไปชนเส้นสองและวันที่ราคา สามร้อยสิบสอง บาทนะครับ อย่าลืมนะครับ ราคาพวกนี้ขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็เขามาจากราคาเดิมที่เขาเคยสูงถึงราคาของเก่าที่เขาเคย ร่วงลงมาจากราคา สามร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาท สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ เขาก็ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้จะเป็นขากลับขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดูแนวโน้มแบบนี้ก็อาจจะนับนับเป็นจบขึ้นลูกที่ห้านะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ อันนี้เป็นหนึ่ง อันนี้เป็นสอง ตรงนี้เป็นสอง ตรงนี้เป็นสาม ตรงนี้เป็นสี่ ตรงนี้เป็นห้า จบขาลงลูกที่ห้านะครับ มันก็อาจจะเป็นอ่าเป็นเป็นสี่ เป็นสี่ เป็น สี่เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ เป็น สี่เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับ เป็น สี่เอ็กซ์ แล้วก็กลับมาที่สี่ อ่า กลับมาที่ห้า ขาลงนะครับ ก็ลงมาที่สุดตรงนี้นะครับ ทีนี้จะจังหวะถัดไปก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ เป็นขาขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งนะครับ เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่ง แล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นไปเป็นสองนะครับ สองก็อาจจะย่อหน่อยหนึ่ง สอง แล้วก็ขึ้นไปสาม ย่อไปสี่ แล้วก็ขึ้นไปห้า มันเป็นจังหวะ sideway up ก็คือเอาง่ายๆว่า จบขาลงเรียบร้อยสำหรับตัว เอ ซี ซี นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่จะเป็นขาขาลง ทีนี้มันก็จะค่อยๆเปลี่ยนเทรนนะครับ ให้เป็นขาขึ้นนะครับ ก็รอดูดูนะครับ ทีนี้ราคาก็จะไปทดสอบ เส้นสองร้อยวันนะครับ ก็จะพุ่งมาทดสอบเส้นสองร้อยวันที่ราคา สามร้อยสิบสอง บาท ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปชน เห็นได้จากอะไรครับ อาร์ เอส ไอ sideway ขึ้นไปที่ หกสิบเอ็ด นะครับ มี volume เข้ามานะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า million แล้วก็ MACD ก็ sideway ขึ้นเหนือเส้น zero และยังคง sideway ขึ้นต่อไป แล้วก็ โอ บี วี ก็ยังคง sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้น แน่นอนว่า SCC ในตอนนี้ก็เป็นจังหวะที่จะทำกำไร sideway ขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปเหนือเส้น linear regression นะครับ ตัวนี้ก็จะค่อย sideway ขึ้นไปชนเส้นเส้นหลอสองและวัน ชนเสร็จก็จะย่อลงมาก็จะพุ่งทะลุขึ้นไป ในที่สุดก็จะไปที่ สามร้อย ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงนะครับ ถ้าแต่ว่ามันจะเป็นไปได้ถ้าเกิดเซตยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ เรา มันจะต้อง เป็นแนวโน้มไปในทิศทางเดียวกันกับเซตด้วยนะครับ ถ้าเซตยังคง sideway up ขึ้นไป คือตอนนี้เซตก็มีโอกาสที่จะ sideway ออกไปด้วยด้านข้างด้วยกันนะครับ เราก็ต้องจับตา แต่ว่า โดยปกติคือถ้าปกติถ้าเกิดเขาขึ้นมาที่บริเวณนี้เสร็จเขาก็จะ sideway down ใช่ไหมครับ sideway down ลงมา เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะ sideway down ลงมาก่อนก็ได้นะครับ จังหวะนี้นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับว่าถ้ามันขึ้นไปเราก็จะมีแนวโน้มที่จะ sideway up ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นไปไม่ได้มันก็จะ sideway down ลงมาแค่นั้นเอง อันนี้คือแนวทางของ SET ไอของ SCC นะครับ ถัดมานะครับ บี ดี บี บี แอล แอล นะครับ บี บี แอล แอล บี บี แอล นะครับ ขออภัยนะครับ บี บี แอล นะครับ วันนี้นะครับไม่บวกไม่ลบนะครับ เมื่อสักครู่ SCC นี่ก็มี value อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบหกจุดสี่แปด เอ็ม แล้วก็มี volume ที่หนึ่งล้าน หนึ่งจุดเก้าเก้า million นะครับ มาตัวที่สาม บี บี แอล นะครับ บี บี แอล อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ นะครับ ไม่บวกไม่ลบนะครับ มี volume เข้ามา สามสิบสามจุดห้าศูนย์ million แล้วก็มี value อยู่ ห้าร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสี่จุดสี่สี่ นะครับ million นะครับราคานะครับก็ยังคงติดลบนะครับสามเดือนที่ผ่านมาลบไป แปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ มี พี อี เจ็ดจุดศูนย์เจ็ด เท่านะครับ มี yield อยู่ สามจุดศูนย์หนึ่ง มี อี พี เอส ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ กำไรสุทธินั่นเอง แล้วก็มีการปันผลที่ สอง บาทนะครับ ก็ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ไปดูจังหวะของเขานะครับว่าเป็นอย่างไร เรามีโอกาสจะจังไรกันแน่นะครับ ดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าในการเคลื่อนที่ของเขายังคงเป็นจังหวะ sideway down นะครับ เพราะถ้าเกิดเราว่าเรานับขาขึ้นขาลงของเขาเนี่ย ถ้าเรานับขาลงนะครับ ลองนับเล่นๆนะครับ ก็อันนี้จะเป็น อาจจะเป็นหนึ่งนะครับ อันนี้อาจอ่า ตัวนี้จะเป็นหนึ่งแล้วกันนะครับ ตัวนี้มาที่สองนะครับ ยังคงมี ยังคงลงต่อได้ถึงถึงห้านะครับ เพราะฉะนั้น ตัวของ บี บี แอล นี่มีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ แม้ว่าวันนี้อาจจะมี value เข้ามาเป็นอันดับที่สามนะครับ แสดงว่าราคาของตัว บี บี แอล นี้กำลังจะตัดสินใจพุ่งขึ้นนะครับ อาจจะตัดสินใจพุ่งขึ้น หรืออาจจะตัดสินใจลงต่อ เพราะว่าถ้าดูจากแนวโน้มการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band นะครับแล้วราคาเลือกเป็นขาลงนะครับเขาบีบตัวเข้ามากันแล้วราคาเลือกอยู่อยู่ต่ำกว่ากึ่งกลาง แสดงว่าเร็วๆนี้จะพุ่งลงแรงนะครับ แสดงว่าเร็วๆนี้ BBL มีโอกาสที่จะพุ่งลงแรงนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ เห็นได้จาก MACD Sideway ไปด้านข้างถึง Sideway down นะครับ อาจจะมีโอกาสพุ่งลงแรง แล้วก็ โอ พี วี นั้นร่อยหรอคือไม่มีไม่มีแรงนะครับ ก็จะ sideway ถึง sideway down เพราะอันนี้จังหวะแบบนี้โอกาสที่จะลงต่อของ BBL มีสูงนะครับ มีโอกาสที่จะลงนะครับอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนโอกาสที่จะดีดโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนั้น ก็มีอีกประมาณสัก สี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะเห็นได้จาก RSI Sideway ไปด้านข้าง และมีโอกาสจะ sideway down ลงมานะครับ แล้วก็แม้ว่าช่วงนี้จะมีvolume เข้านะครับอยู่ที่ สามจุดห้าศูนย์ million นั่นเองนะครับ เราดูแบบนี้ก็จะเห็นว่าเมื่อจุดสูงสุดของเขาอยู่ด้านบน ทีนี้จังหวะถัดมาก็จะลงต่ำที่ด้านล่าง ก็รอลุ้นกันนะครับว่าจะไปซื้อ BBL ที่ราคา ร้อยสี่สิบ บาทได้หรือเปล่านะครับ ก็พอถ้าถ้าเราเข้าซื้อที่จุดต่ำสุด แล้วมันก็จะดีดกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ มันก็ลองเป็นจังหวะที่ สอง ที่ทำกำไร เพราะฉะนั้น BBL ก็รอลุ้นให้มันย่อตัวลงมานะครับ ลองดูนะครับ รอดูนะครับว่าเขาจะย่อลงมาได้หรือเปล่านะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับ BBL มาที่ตัวที่ สี่ นะครับก็คือตัว AOT นะครับ AOT นะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาลบไป สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกมา ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ พี อี อยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดสามสอง นะครับ มี yield อยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ แล้วก็ อี พี เอส ตั้งอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสอง นะครับ แล้วก็ ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดสามหก นะครับ ในราคา หกสิบ บาทนะครับ ตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ไม่บวกไม่ลบก็จริงนะครับ จังหวะราคาของมันจะเป็นอย่างไรก็ดูเหมือนว่า sideway แล้วก็กำลังเลือกข้างเป็นฝั่งขาขึ้นนะครับ ในการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band นะครับ เราดูง่ายๆนะครับ บีบตัวเข้ามากันเมื่อไหร่ แล้วเขาเลือกอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ เขาเลือกอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band เพื่ออะไรครับ เพื่อดีดกลับขึ้นไปในทิศทางขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในเร็ววันนี้ AOT จะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ MACD เป็นจังหวะ sideway up RSI sideway ด้านข้างอยู่ที่ สี่สิบสอง เมื่อไหร่อยู่ที่ ห้าสิบ พุ่งขึ้นมานั้น แล้วก็volume ซื้อเข้ามาอยู่ที่ หกจุดสี่ หกจุดสี่เก้า million นะครับ แล้วก็ OPV ก็เริ่ม sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านจ้องที่จะเก็งกำไร AOT ก็น่าสนใจนะครับ ลองลองเก็งกำไรเข้าไปดูนะครับ มันอาจจะมีโอกาสภายในวัน สอง วันนี้นะครับว่าราคาเตรียมพร้อมอ่าราคาต้องดู RSI นั้นพุ่งขึ้นไปที่เส้น ห้าสิบ ได้หรือยัง ถ้าพุ่งขึ้นไปที่เส้น ห้าสิบ ราคาจะ sideway พุ่งขึ้นไปได้ทันทีนะครับเตรียมตัวเตรียมใจที่ AOT จะพุ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับ อันนี้เราก็บอกท่านล่วงหน้าแล้วนะครับ ท่านก็รอดูต่อไปแล้วกันว่ามันจะพุ่งขึ้นไปยังไงนะครับ อันนี้เราบอกไปเนี่ยเป็นเป็นในๆไปแล้วก่อนนะครับ ท่านต้องติดตามดูนะครับ channel นี้นะครับว่า AOT จะพุ่งขึ้นไปเมื่อไหร่ยังไงนะครับ มาที่ตัวสำคัญอีกตัวก็คือตัว Delta นะครับวันนี้นะครับมาพลิกกลับขึ้นมาบวกพร้อมกับเซ็ตก็พลิกกลับขึ้นมาบวกเช่นเดียวกัน วันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดสองห้า นะครับอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดสองห้า นะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมาลบไป แปดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกมา สี่เปอร์เซ็นต์ พี อี อยู่ ห้า หกสิบห้า เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สาม นะครับ แล้วก็มี อี พี เอส ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ แล้วก็มีการปันผลที่ สี่ บาทนะครับ ก็ไปดูจังหวะของกราฟกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ก็ดูเหมือนว่าพยายามที่จะยืนต้านแต่คือพยายามที่จะทะลุผ่านเส้นสองร้อยวันนะครับ พยายามที่จะทะลุผ่านเส้นสองร้อยวันเป็นเส้นแนวต้านความสูงสุดนะครับ เป็น จุดต้านสำคัญนะครับ ซึ่งถ้าสามารถผ่านไปได้นะครับ จะทะลุไปที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับตัว Delta นะครับ เห็นได้จากนะครับเป็นจังหวะขาขึ้น เพราะว่า RSI พุ่งขึ้นไปที่ใกล้ๆ overbought หกสิบเจ็ด นะครับ จริงๆก็คือ เจ็ดสิบ นะครับ overbought แล้วก็ MACD Oscilloscope ก็ยังคงอยู่เหนือเส้น Zero นะครับ ยังคง sideway up ขึ้นไป เช่นเดียวกับ OBV นะครับ ยังเป็นจังหวะ sideway ถึง sideway up นะครับ แสดงว่าราคามีโอกาสที่จะพุ่งทะลุเส้นสองร้อยวันขึ้นไปได้ในที่สุด แล้วก็จะบวกขึ้นไปตามจังหวะของเซตนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเข้าเก็งกำไรในราคา สี่สิบเก้าจุดสองห้า บาทในตอนนี้ โอกาสที่ถ้าสามารถทะลุขึ้นไปได้ ก็จะไปที่ร้อยกว่าบาทนะครับ เราก็ไปดู time frame week เพื่อยืนยันว่า จะทำกำไรขึ้นไปที่กี่บาทนะครับ เห็นจังหวะใช่ไหมครับ อย่าลืมจังหวะของการเคลื่อนที่ของ life cycle ของเราเมื่อสูงสุด ก็ต้องลงมาต่ำสุด เมื่อต่ำสุดก็จะกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ ยก low ทำ new high ยก low ทำ new high นะครับ จังหวะของมันก็จะกลับขึ้นไปที่ร้อยสาม ร้อยสิบสาม บาทนะครับ นี่คือกำไรเบื้องต้นนะครับ กำไรเบื้องต้นก็คือจะกลับขึ้นไปที่ ร้อยสิบสาม บาท ซึ่งขณะนี้อยู่ที่ เก้าสิบสี่ บาทนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูเห็นจังหวะการเคลื่อนตัวขึ้นไปของ RSI ใช่ไหมครับ MACD ใช่ไหมครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ นี่คือความลับของกราฟเทคนิคนะครับว่าจังหวะของการเคลื่อนที่ก็ต้องดูจังหวะ MACD กับ RSI แล้วก็มี OBV สำสำสำทับเข้าไปนะครับ ประเด็นตอนนี้มันยังไม่ขึ้นเพราะว่า volume ไม่เข้านั่นเองนะครับ ก็รอแค่ volume เข้ามานะครับ ตอนนี้ volume มีอยู่เพียง ยี่สิบหกจุดสามแปด million นะครับสำหรับตัว Delta นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เก็งกำไรนะครับ แล้วก็ราคาพยายามที่จะชนแนวต้านคือเส้นสองร้อยวัน ถ้าเกิดชนแล้วก็ sideway ไปด้านข้าง มันจะเปลี่ยนทิศทางของกรอบ linear action จาก sideway down ให้เป็น sideway up เราก็ทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนทุกท่าน วิเคราะห์วิจารณ์ได้ประมาณนี้ท่านนักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อเรานะครับ อย่าเพิ่งเชื่อเราทั้งหมดจนกว่าท่านจะได้พิสูจน์ความจริงว่ามันเป็นไปอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบหรือเปล่านะครับ ท่านก็รอดูคลิปของเราไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะ มีสลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยอันนี้ก็คือว่าเป็นความต้องการของนักลงทุน แล้วก็เป็นความนิยมของนักลงทุนที่ เข้าเก็งกำไรนะครับใน volume นะครับแล้วก็ใน value นะครับ ก็จะเป็นตัว top top ใน top mini in นะครับเราก็นำพวกนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ให้ท่านได้รับทราบว่าแนวโน้มเป็นอย่างไร โดยที่เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับ ในแต่ละหุ้นนะครับเราก็พยายามวิเคราะห์ด้วยความเป็นกลางด้วยความเป็นจริง และเป็นแนวโน้มที่มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป ได้อย่างแน่นอนอย่างตัว อย่างที่เราบอกว่ามันจะขึ้นไปนะครับ อย่างตัว BBL นี้เราก็บอกว่ามันจะย่อลงมาท่านก็รอรับที่มันย่อลงมานะครับ ก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นไป ส่วนตัว AOT ก็กำลังจะพุ่งขึ้นไป เราก็บอกว่ามันกำลังจะพุ่งขึ้นไป แต่นักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อใครยกเว้นตัวท่านเองนะครับ แล้วก็เราจะได้ไม่โดนหลอกนะครับ ดังนั้นท่านเกิดถ้าเกิดชื่นชอบแนวโน้มแบบนี้ท่านก็กรุณากดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านนักทุนที่ดูเรามาได้ตลอด แล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เราเป็นเรา แล้วก็กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามา ก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ